สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Street Sign นะครับรายการที่เปรียบเสมือนป้ายบอกทางสำหรับภาคเศรษฐกิจการเงินและการลงทุนประจำวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมตั๊กธิติกรทิพย์มนเทียนกับประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรอบวันครับวันนี้สิ่งที่หลายคนให้การจับตาแล้วก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในนาทีนี้นะครับก็คือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องการฟื้นฟูการบินไทยที่สุดแล้วก็มีการเคาะออกมาแล้วนะครับแนวทางการฟื้นฟูนั้นก็คือการยื่นการฟื้นฟูภายใต้พรบล้มละลายนั่นเองนะครับรายละเอียดชุดนี้ได้รับการเปิดเผยจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็เปิดเผยหลังการประชุมครม.ถึงผลการตัดสินใจเรื่องของการบินไทยยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ลำบากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองมีหลากหลายแนวทางแนวทางแรกที่มีการพูดถึงกันก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือการให้วงเงินไปเพื่อใช้ในการค้ำประกันให้กับเงินกู้ของการบินไทยไปบริหารกิจการกันต่อแต่แนวทางนี้ก็มีการพูดถึงนะครับว่าอาจจะเป็นไปด้วยความยากลำบากนิดนึงเพราะว่าณขณะนี้สถานการณ์มีทั้งเรื่องของโควิดนะครับแล้วก็เรื่องของหนี้สินที่สะสมกันมาส่วนแนวทางที่สองก็คือการปล่อยให้เข้าสู่สถานการณ์ล้มละลายซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแนวทางนี้จะกระทบกระเทือนนะครับต่อบรรดาแรงงานลูกจ้างต่างๆของการบินไทยกว่า สองหมื่น รายรวมถึงเจ้าหนี้การค้าต่างๆนะครับเงินกู้ต่างๆที่ธนาคารนั้นให้ปล่อยกู้กับทางการบินไทยนะฮะและสุดท้ายแนวทางที่สามก็คือการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของศาลภายใต้พรบล้มละลายซึ่งเป็นแนวทางที่ครม.มีการตัดสินใจในวันนี้เราไปฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ
การที่ผมตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนั้น โดยไม่ปล่อยให้การบินไทยต้องเข้าสู่สถานะสถานะล้มละลาย ซึ่งมันอาจจะทำให้พนักงานมากกว่า สองหมื่น คนต้องถูกลอยแพ พวกเราทุกคนคงไม่อยากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นนะครับ คงไม่อยากเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนในการดำเนินการดังกล่าวอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้สามารถดำเนินการต่อไปได้กิจกรรมต่อไปได้นะครับ แม้จะไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล ก็จะจึงขออนุญาตให้การบินไทยเข้าไปอยู่ในภายใต้การคุ้มครองของศาล และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้คำสั่งของศาล ซึ่งศาลก็จะมีการพิจารณาแต่งตั้งมืออาชีพ เข้ามาบริหารจัดการการฟื้นฟูการบินไทยนะครับ ผมเองแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนก็คงคาดหวังเช่นเดียวกัน ว่าเมื่อมีมืออาชีพเข้ามาช่วยบริหารจัดการแล้ว การบินไทยจะสามารถกลับมาเป็นสายการบินแห่งชาติ ที่คนไทยเคยภาคภูมิใจ และกลับมาเป็นองค์กรที่ช่วยสร้างความรุ่งเรืองให้กับประเทศไทยได้นะครับ นั่นคือการตัดสินใจของผม และเป็นทิศทางที่รัฐบาลจะยึดมั่นปฏิบัติกับกรณีของการบินไทย ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นนั้นก็จะเป็นไปตามที่ศาลกำหนดนะครับ
นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของการฟื้นฟูตามพรบล้มละลายแล้วนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามกันก็คือการลดสถานะในเชิงของการที่การบินไทยนั้นจะต้องลดสถานะการเป็นรัฐวิสาหกิจอีกต่อไปนะครับคือเดิมนั้นเรื่องของการถือครองหุ้นโดยกระทรวงการคลังมีการถือครองหุ้นในการบินไทยอยู่ที่ ห้าสิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แนวทางที่จะเข้าสู่การฟื้นฟูนะครับจะต้องมีการลดสถานะการถือครองหุ้นลงมาเหลือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่าสถานะของทางการบินไทยจะไม่ใช่รัฐวิสาหกิจอีกต่อไปนะครับแนวทางทั้งหมดนั้นพอออกมาในรูปการนี้แล้วเชิงของทางสหภาพแรงงานของการบินไทยจะมีมุมมองยังไงนะครับแล้วก็หลังจากนี้เองไม่ว่าจะเป็นสถานภาพของพนักงานการฟื้นฟูต่างๆท่าทีของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเราตรวจสอบกับทางคุณนเรศ ผึ้งแย้มประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณนเรศครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กครับ
ครับท่าทีของเรานะครับหลังจากนี้จะมีการกำหนดยังไงต่อไปนะครับหลังจากที่มติครม.วันนี้ที่สุดแล้วมีการกำหนดออกมาสองประเด็นใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือการฟื้นฟูภายใต้พรบล้มละลายสองคือเรื่องของการลดสถานะการเป็นรัฐวิสาหกิจเอาเรื่องแรกก่อนครับการฟื้นฟูฮะ
ก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลและครม.นะครับท่านขอบคุณทางท่านนายกนะครับเราถือว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราณเวลานี้แหละครับแล้วช่องทางนี้นะครับแนวทางนี้นะครับเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะฟื้นฟูองค์กรเราได้จริงนะครับแล้วการบินไทยเราจะกลับมา
ครับ อืม
ยืนด้วยตัวเราเองได้อีกครั้งอย่างสง่างามในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอาจจะปีหรือสองปีนะครับเราเชื่อมั่นในศักยภาพของเราครับและแนวทางนี้นะครับเป็นแนวทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับยืนด้วย ขาของตัวเราเองได้นะครับผม
ครับ ครับคือก่อนหน้านี้มีการพูดถึงกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ำเงินกู้ซึ่งเป็นแนวทางที่ตีตกกันไปรวมถึงเรื่องของการที่หลายคนกังวลเรื่องของการล้มละลายพอออกมาในรูปการแบบนี้แล้วทางภาคของสหภาพของเรามีความพอใจต่อการเดินหน้าของรัฐบาลในจุดนี้ใช่ไหมฮะ
พอใจเป็นอย่างมากแล้วก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลนะที่เลือกทางนี้ให้เรานะครับเป็นความฝันของเรานะครับเราอยากเห็นองค์กรเราเนี่ยนะครับฟื้นฟูได้จริงนะฟื้นฟูทั้งระบบนะครับปรับระบบใหม่นะครับเพื่อไปสู่การแข่งขัน
ครับ อืม
ที่แท้จริงนะฮะกับสายการบินต่างชาติเขาได้อ่าอย่างเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถจะแก้ปัญหาภาระหนี้ของเรานะครับ
อืม ครับ
อย่างที่ปรับโครงสร้างหนี้หรือภาระหนี้ของเราเนี่ยนะครับมันยังไงมันก็เดินต่อไปลำบากครับ
อืม อืมครับคือตอนนี้
ทางนี้เป็นทางเดียวที่เราจะรอดแล้วมีโอกาสที่ จะกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อืมครับกระบวนการหลังจากนี้เองครับเรามีการพูดคุยถึงท่าทีของสมาชิกสหภาพเรายังไงบ้างครับบรรดาพนักงานต่างๆเพราะว่าพอเข้าสู่กระบวนการของศาลแล้วอาจจะต้องมีการปรับโครงสร้างเรื่องของการทำงานต่างๆจะต้องเป็นระบบระเบียบกันมากขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของ ประเด็นในเรื่องของแผนฟื้นฟูเนี่ยนะครับอย่างไรก็ไม่กระทบกับพนักงานเราเท่าไหร่ในในเรื่อง กรณีล้มละลายนะครับแต่ประเด็นปัญหาก็คือในเรื่องของการลดสัดส่วนหุ้นนะครับเมื่อวานเราก็ได้แสดงจุดยืนค้านแล้วว่าอาจจะกระทบกับพรบแรงงานคุ้มครองแรงงานของเราในส่วนนั้นนะครับแต่ในเมื่อครม.มีมติมาแบบนี้นะครับที่จะลดสัดส่วนหุ้นนะครับแล้วทำให้
อืม ครับ ครับ ครับ
พรบแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะจะถูกยุบไปโดย สถานภาพของตามกฎหมายนะครับที่กระทรวงการคลังต้องถือหุ้นมากกว่า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ณเวลานี้นะครับพนักงานเราโดยทั่วไปนะฮะก็วิตกกันมากมายนะครับว่า
ครับ อ่าฮะ
จะเจออะไรแบบไหนอย่างไรนะฮะจะถูกเลิกจ้างไหมจะอะไรกันต่างๆนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของสภาพเองนะครับเราเองก็ไม่ได้ วิตกกังวลอะไรกับประเด็นในเรื่องนี้มากนักนะครับเราเองเตรียมหาแนวทางที่จะดูแลพนักงานเราเหมือนเดิมนะครับณวันนี้หลายๆคนพนักงานเรายังไม่เข้าใจว่าเอ้ยวันนี้ครม.
อืมฮึ ครับ ครับ
มีมติแล้วลดสัดส่วนหุ้นแล้วนะครับขบวนการที่จะลดสัดส่วนหุ้นนะครับมันจะต้องไป เดินไปตามเขาเรียกว่าโดยกระทรวงการคลังที่ถูกต้องกฎหมายแล้วเราเป็นสหภาพที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อืมฮึ
การที่เราจะพ้นสภาพ จากการเป็นกรรมการสหภาพนะครับหรือ กฎหมายพรบแรงงานสี่สามเราจะถูกยุบจะต้องประกาศในพรบแรงงานรัฐ ประกาศในราชกิจจานุเบกษายังระยะเวลาอีกนานนะครับผม
อืมคือแต่แต่ว่าพอบทสรุป
ครับ แล้วถ้าเกิดยุบไปนะครับเราเองก็วันนี้ผมก็ส่งทีมงานผมไปที่กระทรวงแรงงานนะไปขอข้อแนะนำว่าถ้าเกิดเราจะจดทะเบียน
อ่าฮะ อ่าฮะ
สหภาพใหม่นะครับเราจะต้องปฏิบัติแบบไหนอย่างไรนะครับทางเจ้าหน้าที่อ่านายทะเบียนของกระทรวงแรงงานก็ให้ข้อแนะนำที่ดีกับเรานะครับบอกวันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะยังไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ยังอีกนานนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมฮึ
นะครับ
คือที่สุดแล้วพอออกมารูปการแบบนี้วันนี้เองท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็มีการแถลงล่าสุดณขณะนี้เลยนะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาคือสถานภาพเรื่องของการเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนคือตอนนี้เองก่อนหน้านี้เรามีการแสดงท่าทีคัดค้านชัดเจนนะครับพอมาถึงจุดนี้พอมาถึงกระบวนการที่ทุกฝ่ายมันต้องเข้าสู่การฟื้นฟูแล้วตรงนี้เรารับได้ไหมฮะ
มันต้องรับได้นะครับนิดนึงนะฮะอ่ารัฐครม.เลือกตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่นายกท่านพูดนะครับมันต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายถ้าผมรับไม่ได้นะครับ
ครับ
ผมก็ต้องไปล้มละลายนะครับคือนะฮะ
อืมฮึ
ณวันนี้ครม.เลือกทางนี้ให้เราแล้วนะครับถ้าเรารับไม่ได้
ครับ อืมฮึ
นะครับ พนักงานสองหมื่นคนผมเนี่ยอาจจะไม่มีงานทำกันทั้งหมดนะครับ
อ่าฮะ
ณตอนนี้ผมต้องรับได้นะครับแล้วผมก็ต้องทำความเข้าใจพนักงานแล้วก็ปรับตัวเองนะครับเพื่อไปสู่ระบบใหม่นะครับ
ครับ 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 ครับ
ที่จะอยู่ต่อนะครับก็คือตรงนั้นนะเราต้องรับได้นะครับแล้วเราก็ต้อง
อืม
ปรับตัวเราด้วยนะครับในเรื่องของอ่าในส่วนของพนักงานเรานะครับเพื่อเราจะได้มีโอกาสที่จะอยู่ต่อคู่กับองค์กรที่จะปรับโครงสร้าง
ครับ อืมฮึ
ใหญ่ในในเรื่องของแผนฟื้นฟูครั้งนี้ครับผม
คือยอมรับว่ามีการพูดคุยกับสมาชิกภายในก็มีความกังวลพอสมควรเหมือนกันแต่เมื่อออกมารูปแบบนี้ก็ต้องปรับตัวใช่ไหมฮะจากที่มีการพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้
อันนิดนึงนะครับคือเราเองนะถามว่าสิทธิ์ของเรานะในส่วนนี้นะครับเราเองเนี่ยจะ
ครับ อืมฮึ
กระทรวง หุ้นเป็นของกระทรวงการคลังนะเราจะไปบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ลดจะได้อย่างไรอ่ะนะฮะเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามเขาอะนะครับ
อืม ฮึ อ่าฮะ ครับ
แต่เรารู้ว่านิดนึงนะครับว่าสิทธิ์ตามกฎหมายของเราเนี่ยนะครับ
อืมฮึ
มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายนะครับแต่ตอนนี้พนักงานเราเองเนี่ยยังยังไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของสิทธิตามกฎหมายในการที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเลยอาจจะมีวิตกกังวลในในส่วนนี้พอดีวันนี้ผมเองก็ยังไม่มีเวลาที่จะชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องให้กับพนักงานเพราะว่าก็
ครับ ครับ อืมฮึ สื่อสารนะฮะ อืม
ติดสายนักข่าวหลายสายนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลานะครับเรื่องนี้ทำความเข้าใจได้แล้วก็ในส่วนของสภาพเราเองนะครับ
อาครับ ครับ
ก็ไม่กังวลใจที่เราจะดูแลพนักงานปกป้องคุ้มครองพนักงานเรานะฮะโดยใช้กฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบแรงงานสี่สามที่เรายังมีเวลาที่เหลืออยู่นะก่อนที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรือว่าเราจะไปจัดตั้งสหภาพใหม่
อืมฮึ ครับ อืมฮึ
นะครับที่จะมาดูแลพนักงานเรานะครับเรายังเชื่อว่า
อืมฮึ
กฎหมายสองฉบับ ไม่ต่างกันอะไรกันมากนะครับ มันยังดูแลกันได้เหมือนเดิมนะครับ
อ่าฮะ
เพียงแต่เราก็ต้องปรับตัวนิดนึงปรับสิทธิอะไรต่างๆที่กฎหมายมันมีข้อแตกต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับแต่ถ้าคนไม่เข้าใจกฎหมายเนี่ยอาจจะวิตกกังวลนะครับเรื่องนี้ผมก็ต้องทำความเข้าใจกับพนักงานของผมต่อไปครับ
ครับ อ่าฮะ อืมฮึ คือคือยืนยันว่าพอมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็อาจจะมีการปรับรูปแบบมาเป็นสหภาพแรงงานที่ไม่ใช่สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเราก็อาจจะเป็นพรบแรงงานสัมพันธ์นะฮะ
ครับ
เราเองก็อาจจะเป็น คณะกรรมการสหภาพที่เป็นในรูปของแบบเอกชนนะครับ
อืมเหมือนที่เอกชนมีการจัดตั้งสหภาพแรงงานเพื่อใช้ในการดูแลสิทธิประโยชน์ของพนักงานต่างๆตรงนี้
ถูกต้องฮะมีกฎหมายคุ้มครองไม่ต่างกันนะครับดี
อ่าฮะ
แล้วในแง่มุมของกฎหมายจริงๆแล้วกฎหมายเอกชนเขาเนี่ยเขามีจุดแข็งหลายๆอย่างนะครับ
ครับ อืมฮึ
มีจุดแข็งหลายอย่างนะฮะมันมีข้อแตกต่างที่เราจะรู้สึกดีกว่าเอกชนก็คืออ่ารัฐวิสาหกิจเราเนี่ยครับ
ครับ
มีกฎหมายที่คุ้มครองให้เราเนี่ยสามารถที่ เหมือนราชการอย่างก็คือพอเข้าทำงานแล้วเนี่ยก็ได้เกษียณอายุหกสิบนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ อืมฮึ
ระบบเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์กับการทำธุรกิจในการบินแข่งขันของเรานะครับ
อืมฮึ
ดังนั้นสัญญาจ้างของเราเนี่ยที่จะปรับไปสู่ระบบเอกชนในอนาคตวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องตอบโจทย์ที่สามารถที่จะเออมีการเปลี่ยนถ่ายพนักงานเข้ามาตามเอามาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับที่
เพราะว่าระบบเราระบบราชการเนี่ยนะครับมันก็คงจะไปใช้ในการแข่งขันกับธุรกิจการบินกับต่างชาติไม่ได้นะครับเราก็ต้องปรับระบบครับตรงนั้นครับ
อืมฮึทีนี้แน่นอนว่าเชิงของการมีสหภาพแรงงานก็เพื่อการดูแลบรรดาสมาชิกที่เป็นลูกจ้างแรงงานของการบินไทยเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันก็คือการฟื้นฟูกิจการเรื่องของสิทธิประโยชน์พนักงานต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้เองก็มีการรายงานข่าวกันว่าเรื่องของต้นทุนการดำเนินงานอาจจะเป็นผลจากเรื่องนี้ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันพอมีการปรับรูปแบบมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยในส่วนของพนักงานเรามีการพร้อมที่จะปรับตัวตรงนี้ยังไงบ้างไหมครับ
นะเดิมนะโจทย์ก็คือว่าบริษัทการบินไทยฟื้นฟูเองนะครับ
ครับ อืมฮึ
นะครับในมุมมองของเราเองนะตอนแรกเนี่ยถ้าทางฝ่ายบริหารเราฟื้นฟูนะ
ครับ
มันก็ลดอยู่แล้วนะแล้ว
อืมฮึ
กระบวนการที่จะลดสิทธิอะไรต่างๆนะครับเราอาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ถ้าทางฝ่ายบริหารเราจะมาจัดการเองนะอาจจะใช้กระบวนการที่ข่มขู่กดดันหรืออะไรต่างๆนะครับในเมื่อณตอนนี้นะกระบวนการของเราเนี่ยเดินไปทางศาลเนี่ยนะครับเราเชื่อมั่นมากกว่าด้วยซ้ำนะครับว่าทางศาลเนี่ยจะคุ้มครองสิทธิของเราตามกฎหมายเรื่องนี้ครับสำหรับพนักงานอาจจะไม่สบายใจแต่สำหรับสหภาพเองเราสบายใจครับอยู่กับศาลเนี่ยปลอดภัยกับพนักงานเราครับ
อืมฮึ ครับ อืมฮึ ครับ อ๋อครับเราก็ยืนยันว่ากระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการการฟื้นฟูต่างๆเนี่ยเราพร้อมให้ความร่วมมือแล้วณตอนนี้ณเวลานี้ณนาทีนี้
ครับ พร้อมให้ความร่วมมือครับเพราะเราไม่ร่วมมือเราก็ล้มละลายครับ
ครับ อ่าฮะ
เราต้องร่วมมือแล้วก็ต้องปรับตัวครับณเวลานี้
ครับ อืมครับผมโอเคครับวันนี้
แล้วก็ปรับ การดูแลพนักงานเรานะครับ
ครับ อืมฮะชัดเจนครับผมวันนี้ครับขอบคุณมากครับคุณนเรศครับ
ครับผม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ นั่นแหละครับท่าทีของทางสหภาพแรงงานการบินไทยนะครับที่มีการพูดถึงกันมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีแสดงท่าทีที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่จะมีการลดสถานะจากการเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วพอมติครม.ออกมาแบบนี้นี่คือคำแถลงนะครับจากทางสหภาพแรงงานประธานสหภาพแรงงานนะครับเรื่องของการที่จะมีการเดินหน้าองค์กรต่อไปหลังจากนี้ก็จะสามารถให้ความร่วมมือได้อย่างเต็มที่นะครับแม้ว่าสถานะของการเป็นรัฐวิสาหกิจจะหายไปก็ตามณนาทีนี้ต้องร่วมมือกันนะครับเป็นสิ่งที่สะท้อนมาจากคำพูดของสหภาพแรงงานนั่นเองนะครับมาถึงการที่รักษาการดีๆการบินไทยตอนนี้ก็มีการออกมายืนยันนะครับว่าการดำเนินงานของการบินไทยยังสามารถทำได้ตามปกตินะครับแม้ว่าตอนนี้เองจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมายก็ตามครับสิ่งที่หลายคนมีความกังวลกันก่อนหน้านี้ก็คือหลังจากที่เข้ากระบวนการฟื้นฟูแล้วการทำงานของการบินไทยการให้บริการต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปวันนี้มีความชัดเจนนะครับหลังจากที่มติของครม.มีการประกาศออกมารักษาการกรรมการผู้อำนวยการของการบินไทยนะครับซึ่งก็คือท่านจักริด พาราพันธกุลนะครับท่านก็ได้มีการเปิดเผยว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้บริษัทดำเนินการตามแผนฟื้นฟูธุรกิจภายใต้กระบวนการฟื้นฟูกิจการของศาลล้มละลายกลางก็ให้บริษัทนะครับดำเนินกิจการตามปกติเป็นกระบวนการเข้าสู่การฟื้นฟูกิจการแม้จะเป็นการทำภายใต้พรบล้มละลายแต่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายนะครับในการเลิกหรือว่าการชำระบัญชีบริษัทในทางตรงข้ามครับการฟื้นฟูกระบวนการต่างๆจะส่งผลให้บริษัทสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของแผนฟื้นฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนอกจากนี้บริษัทยังมุ่งหมายอย่างเต็มที่ในการดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อฝ่าวิกฤตการณ์ในครั้งนี้นะครับสิ่งที่หลายคนจับตานะครับก็คือเรื่องของการให้บริการมูลค่าหุ้นผู้ถือหุ้นพันธมิตรทางการค้าก็มีการแสดงความขอบคุณนะครับยืนยันว่าจะยังคงให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความไว้วางใจกับบริษัทต่อไปนะครับขณะเดียวกันวันนี้เองก็มีการประชุมฝ่ายบริหารด่วนเพื่อถกแผนเดินหน้าฟื้นฟูด้วยนะครับการประชุมเนี่ยมีการพูดถึงในวันนี้แต่ว่าจะมีการนัดประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากมติครม.นั้นได้มีการประกาศออกมาจะเดินหน้าการประชุมตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนอกจากนี้เองเพื่อลดความแออัดก็จะมีการประชุมแบบระบบ video conference นะครับเพื่อเป็นการปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินด้วยขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่หลายคนจับตาก็คือเรื่องของการแถลงการจากทางกระทรวงคมนาคมวันนี้ท่าทีเป็นยังไงนะครับหลังจากที่มีมติครม.ออกมาปรากฏว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับได้เปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องเดินหน้า เข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการตามพรบล้มละลายเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้เองสถานะหนี้สินนะครับถือว่ามีปริมาณที่สูงอย่างมากครับปีหกสองมีหนี้กว่า หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทแล้วก็คาดว่าณสิ้นปีหกสามนะฮะสถานะหนี้จะเพิ่มเป็นกว่า สองแสนล้านบาทดังนั้นเองมีความจำเป็นอย่างยิ่งอย่างมหาศาลที่ต้องเดินหน้าในเรื่องของการที่จะเดินหน้าแผนการฟื้นฟูต่อไปนะครับแล้วก็การที่จะทำให้สิ้นสุดจากการเป็นรัฐวิสาหกิจจะทำให้กระบวนการฟื้นฟูนั้นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ